ก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็ปิดเพลงก่อนไหมครับท่านผู้ชม ก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับก็เราเดินทางมากับพัทยานะครับ ก็อยู่พัทยา
I don't really want no friends now. Is it cool that I said all that? Is it too soon to do this yet?
ลงไหมคะ
ไม่หรอก
ลงมาค่ะ
เอาลง
เชิญค่ะ
เช็คอิน
<laughs> ก็คือมีให้ให้เลือกสี่กลิ่นนี้อ่าค่ะ
ค่ะ ก็ตอนนี้เราอยู่กันที่ห้องสองศูนย์หนึ่งเป็นแบบเดินมาปุ๊บก็เจอเลยอ่ะ
ใกล้เลยใช่ไหมใกล้ตรงไหนคะใกล้ล็อบบี้เลยนี่ที่เช็คอิน โอเคแล้วข้างในมีอะไรบ้างลูก
ก็อันนี้เขาให้รองเท้าแจกฟรี
ฟรีที่ไหนอะเนี่ย
เราต้องจ่ายเงิน
รองเท้าเราทั้งนั้นเลย อ่ะเข้ามาปุ๊บเจออะไรลูกเจอห้องรับแขกแล้วก็มินิบาร์
เข้ามาก็จะเจอ แขกอาหาร
มินิบาร์มินิบาร์ลูกเปิดมินิบาร์โชว์หน่อยสิข้างในเมื่อกี้พี่เขาบอกว่า น้ำน้ำอัดลมทานได้หกกระป๋องเลยเลือกเอาจะแอลกอฮอล์หรือน้ำอัดลมแต่แอลกอฮอล์ได้แค่สี่เพราะเราผู้ใหญ่มาสี่เนาะ
ว้าว โอเค
แล้วก็จะมีชากาแฟได้หมดแต่ถ้าเป็นพวก ขนมหรือน้ำแร่เนี่ยต้องเสียเงินเพิ่มส่วนน้ำเปล่าขอได้เพิ่มนะคะ
ตรงนี้ก็จะเป็นหอย
อ่าต่อไปเจออะไรคะ
ที่ไม่สามารถเราหยิบกลับบ้านได้
เราเจอห้องรับแขกใช่ไหมคะ
ใช่อันนี้เป็น
ห้องรับแขกนั่งสบายเลยตรงนี้เป็นไรโซฟาใช่ไหมลูก
กระจก เฮ้ยไม่ใช่กระจกสิ โต๊ะแล้วก็อันนี้เป็นที่เก็บของแล้วก็วางกระเป๋า
พี่เก็บของเก็บได้จริงหรือเปล่า
ไม่จริง ไม่ได้
เปิดไม่ได้ อ่ะต่อไปตรงนี้เป็นอะไรระเบียงออกไปอะไรคะ
เป็นระเบียบในสระว่ายน้ำ
โอ้โห
หนึ่งเมตรเองอ่ะมันตื้นไปอะเนี่ย
โอ้โห
มันแค่หนึ่งเมตรเองอ่ะมันมันตื้นไปอ่ะ
แล้วก็ตรงนี้มีที่นั่งเล่นด้วย
เฮียมันมันตื้นไปได้เลยมันหนึ่งเมตรเองอ่ะเพราะตรงนี้มันรูตื้นไปได้เลยอะ เออนี่มันตรงนี้มันหนึ่งเมตร โอเคงั้นเราดูลงลึก
สระส่วนตัวของเราเดินไป
อยากให้มันลึกๆอะ
อ่ะไปชมห้องนอนสิพาไปชมห้องนอนหน่อย
ตื้อตื้อตื้อประเด็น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  เข้ามาในห้องนอนนั้นก็จะมีเป็น
เข้ามาห้องเจออะไรคะ โอ้โหอ่างอยู่ตรงนี้เลยเหรอเนี่ย
ใช่ แล้วหกก็คือได้สูตรกิน
โอ้โห
น้ำ
เสร็จแล้วตรงนี้เป็นอะไรคะเตียงนอนปลายเท้าก็มีทีวีจอใหญ่
คอมพิวเตอร์กินแล้วก็เตียงนอน ทีวี แล้วก็
แล้วก็
ไปไหน
ขึ้นมาเออต้องขึ้นบันไดด้วยเหรอเนี่ย
ใช่พิเศษมาก
โอ้โหอะไรจะหรูหราขนาดนี้
นี่ห้องส้วมอันนี้
มีอ่างล้างมือ
นี่ห้องส้วม ห้องส้วมกับห้อง
ไหนห้องส้วมไหนขอดูหน่อย
ห้องส้วมอยู่ตรงนั้นห้องส้วมอยู่ตรงนั้น
ห้องส้วมอยู่ตรงนี้เหรอไหนดูสิ อ๋อเขาแยกเป็นสัดส่วนห้องห้องโถอยู่ตรงนี้ แล้วก็เป็นอะไรคะ ห้องอาบน้ำ ห้องอาบน้ำฝักบัว rain shower จะเป็นตรงนี้ อืมดูดีเหมือนกันเนาะ
อันนี้ก็เป็นที่วาง
ที่วางอะไรคะ
วางเป็น
ผ้าขนหนูผ้าเช็ดตัว
ผ้าเช็ดตัว
โอเคอ่ะ ตรงนี้เป็นตู้เสื้อผ้าใช่ไหมคะ
ก็ตรงนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้า เอ้า
เตะ เตะ
ก็ตรงนี้จะเป็นที่เก็บลงตีนแล้วก็ตู้เซฟ แล้วก็นี่ก็คือพวกก็กำลังเล่นน้ำ
อ่าสองห้องนอนจะเป็นสองเตียง
ก็จะเป็นห้องเตียง อันนี้ก็จะเป็นที่เปลี่ยนเสื้อห้องน้ำก็
อ่าเป็น
เหมือนกัน
ห้องน้ำ
อุ้ย เฮ้ยมันรู้
อ๋อฝั่งนี้จะเป็นห้องน้ำสเต็ปลง
อุ้ยเกือบล้มเมื่อกี้
เกือบล้มเหรอลูก
แล้วก็ด้านนู่นตรงนี้สวยมาก
อันนี้สวยมาก ฝั่งนี้จะมีห้องนั่งเล่น โอ้
Afternoon tea นะ
afternoon tea แล้วก็ welcome drink
เป็นบลูเบอร์รี่พายนะครับ กับชามะนาวแล้วก็น้ำส้ม
โอ้ที่นี่ให้อ่าไดร์เป่าผมไดสันเลยนะเนี่ย โอ้โห มีหัวให้เปลี่ยนด้วยอย่างนี้แม่ไม่ต้องกลัว ผมไม่แห้งแล้ว
ไม่ไม่น้อย
ตกลงตรงนี้คือลึกหรือตื้นลูก
เท่ากันแต่มองด้านนู้นตรงนี้ตื้นตรงนั้นลึกมองด้านนู้นตรงนู้นลึกตรงนี้ตื้น
แล้วสูงประมาณเท่าไหร่ ลึกประมาณเท่าไหร่ได้ลูก
ร้อยร้อยเซน
เมตรหนึ่งเหรอคะ
ไม่ไม่ใช่ร้อยเซนร้อยเมตรร้อยเมตรไม่ใช่ร้อยเมตรร้อยเซนอะไร
เอาทุกคนกำลังไปไหนกันคะ
ลงไปว่ายน้ำที่ใส่รวมครับเพราะว่าสระเล็กมันเล็กเกิน เฮ้ยมีสกูตเตอร์ให้เช่าด้วยเหรอ
ไม่เช่าลูก ให้ยืมใช้ได้เลย
โอ้ยขอลองนะ
พาไปทางไหนคะลูก
ไป
ทางนี้ใช่ไหมคะ
ตาว่า
เป็นยังไงบ้างคะสระตรง
ได้นะแต่ว่า ก็ได้แหละ
fuyutinคะวันนี้เรามาสระส่วนตัวเหรอลูก
ใช่ไม่มีคนเลยมันยังร้อนๆอยู่
สระส่วนตัวใหญ่มากเลยนะคะ
ใช่แล้ว
I don't really want no friends now. Is it cool that I said all that? Is it too soon to do this? Yeah. Cause I know that.
อาหารที่นี่เป็นไงบ้างครับ อืมคำถามนี้ดี <laughs> อาหารที่นี่อร่อย
ทานอะไรไปแล้วบ้างครับ
อืมแฮม
เอาแต่ไส้กรอกกับเบคอนเหรอครับ
เอาฮะ แล้วก็ให้เบา
แล้ว fuyutin เป็นไงบ้างฮะ
อร่อย
อร่อยเหรอคะ
อะไรนะคะ
มันคือไอติม handmade
ไอติม handmade
พี่เขาทำสวยดีนะ แต่มันแพงไปนะ
เราทำเองใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ไอติมอะ
ดูสิเอ้ยเขาเอาก็ล็อกอยู่
Body, I'm an icon, man. And my girl about a ten. I should fuck her in a Benz. Niggas say they run my.